อ๋อน้ำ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  โอ้โห พี่ต้นครับพี่ต้น โอ้ใส่ลม ดีพี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> นึกว่ากลับไปแล้ว
เราบินกันอยู่สองคนสวัสดี
เอา
สวัสดี
จ้า
ดีพี่
ค่ะ
มาลองเครื่องกัน
อุ้มไหม พี่ขึ้นมา
โอ้ไม่ล็อก
<laughs>
ต้องบินแล้วจะอ้วกแล้วเห็นก็จะอ้วกแล้วเนี่ย
ไม่ได้บินนานแต่ตอนน้ำก็
โอ้โหเดี๋ยวนี้เล่นสองที่นั่งกันละ แล้วนี่ไปไหนกันหมดเนี่ยสงสัยสงกรานต์หยุดกันหมดเหรอ
ไม่ได้หยุดครับพี่ไม่ได้นัดกันวันนี้
เหรอ
มีผมออกมาคนเดียว
แล้วปกติเขานัดกันยังไง
ก็อากาศมันไม่ดีอะพี่ตอนนี้มันต้องชิงบินเงี้ย
อ๋อ
พอมาเล่นกันยังว่าวันนี้ครึ้มเขาก็ไม่มากัน
โอ
นี่ผ้มชิงลงมาบินไม่ใช่ พอเดี๋ยวจะนัดเพื่อนบินเพื่อนมันจะบินก็เลยมารอก็
ที่ไหน
จะมาบินที่นี่แต่เพื่อนมันอยากจะบินก็เลยมันเครื่องมันไม่ได้บินนานก็เลยมา test
ที่ไหนวะ
เครื่องโคโยน่าพี่เครื่องเรือ
เหรอเขาว่าไม่เคยเห็นเลย
ซื้อเครื่องต่อเข้ามา
มันกี่ซีซีอะ
440
โอ้โอ้สองหัวเจียไอ้สองตัวเหรอ
ใช่
เอออย่างนี้ก็น่า
จอดนานจัดฝุ่นเกาะก็เลยเอาออกมา
อ๋อเอามา warm มา
warm ก่อนเดี๋ยวเผื่อเขามาบินแล้ว ไม่ติดอีก <chuckles>